สวัสดีครับ
กดเริ่มเลย
อ้าว โหลดเลย
<laughs> วิอันนี้อะไรอ่ะ คุณคือไอ้หน้าใหม่ที่มาทำงานในออฟฟิศยินดีด้วยนะ
นี่มี skip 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 เนื้อเรื่องเดี๋ยวกูสรุปให้ฟังเนื้อเรื่องคือเราต้องไปส่งของโอเคไป
เด้อ โอเคเราต้องไปส่งของเฮ้ยเกมนี้นี่คือชอบตรงที่มันมีกระจกหลังให้นะเว้ยเราต้องมองอะไรกระจกหลังด้วยเหรอทำไมจักรยานต้องมีกระจกหลังอ๋อเวลาเปลี่ยนเลนไงใช่ไหม นี่คืออะไรเนี่ย
ไหน
นี่ไงเค้ก Spoon Cafe คาเฟ่ช้อนเหรอเออ accept เลย accept order กู accept ทุกอันเลยอ๋อนี่ไงนี่ไงเราต้องไปเอาช้อนกับนี่ไงทำไมมีกาแฟขึ้นมาอีกอันหนึ่งอะ
กูรับอีกอัน
ไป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 เราเราไปส่งของดีกว่า
ส่งที่ไหนไหนเรามีแมปปะ
เฮ้ยไปชนคนทำไมไปชนคนทำไม
กูจะคนตายเลย
เราเดี๋ยวนะดูจำแมปก่อนเดี๋ยวกูเรื่องเรื่องเส้นทางเนี่ยกูเก่งอยู่แล้วอ๋อตรงไปพอถึงสามแยกข้างหน้าเลี้ยวซ้ายโอเคไป let's go ตรงไปถึงสามแยกเลี้ยวซ้ายนี่ไง อันนี้คือ
ไปถึงแล้วเหรอ
นี่ไงสวัสดีครับ อ่าเราได้ออเดอร์แล้วเราต้องไปเอาออเดอร์เราไปส่งไหนอ่ะเฮ้ยมึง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 เพื่อนกูปะเนี่ย
ครับมาส่งของครับ
เฮ้ยคนเดียวกันเลย
เฮ้ยมึงใครเนี่ย doppelganger
มึงมีฟงมีแฟนอะไรปะ
แล้วเราจะไปส่งที่ไหน
แล้วกูก็กลับไปดูก่อนโอ้กูขับเร็วมาก
โหยแม่ง
กูชนแจ็คสเปโร่เลยแจ็คสเปโร่ล้มเลย
ไม่เฮ้ยมึง มึงชนจะโอ้ยกูชนมึงทิ้งที
ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรเนี่ย Bean Coffee กูเอาอะไรมาเมื่อกี้กูเอาอะไรมาน่าจะเป็นกีวีมาร์เก็ตนะ
เออมึงเอาอะไรมา
หมายเลขสองก็คือตรงนี้ ก็คือเราเราหักขวาออกไปสามแยกแล้วตรงดิ่งเลยโอเคกูไปละไปด้วยความเร็วเลยแถวนี้เปล่าวะกูมั่วปะเนี่ย
อ๋อเราต้องไปส่งงั้นเหรอ ถูกจริงไหมเนี่ย ไม่ถูกมึงไปไม่ถูกไม่มั่วไอ้เหี้ย
เอาใหม่ดิกลับกลับมาใหม่ดิกลับมาใหม่ดิ
กูอยู่บ้านเนี่ยมึงจะไปไหนเมื่อกี้
เฮ้ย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 หุ่นยนต์เนสโมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่ดิเราจะต้องอยู่ตรงนี้ถ้าเราหันหน้าออกไปเนี่ยเราจะต้องเลี้ยวขวาก็คือทางนี้แล้วก็พอเจอสี่แยกปุ๊บเราก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงโอเค
มึง
เราเจอตรงนี้ปุ๊บเราเลี้ยวขวา
เป๊ะใช่ไหมมึงรู้ใช่ไหม
เราตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวเราต้องตรงไปให้สุดก่อนอ่ะนี่ไงกูเห็นแล้วไปรับออเดอร์มาคืนนี่ได้สิบสี่ดอลเรียบร้อยเกมมันก็ไม่ยากนะ
หรือไม่เดียวแหละ เฮ้ย บ้านหลังนี้เหรอ แต่กูรู้สึกว่ากูไม่รู้เรื่องเหี้ย
เกมมันก็ง่ายๆเพื่อนไอ้เหี้ยคลิปนี้ก็อาจจะจบเร็วหน่อยเพราะกูแบบน่าจะทำเสร็จเร็วอ่ะ
แม่งพูดยี่ทุกคลิปเลยเหี้ย แม่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง
ต่อไปก็
แต่แล้วเราไปส่งที่ไหนต่อ
หมายเลขหนึ่งก็คืออะไรหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งคือ Spoon Cafe เราต้องไปเอา Spoon ก่อนโดยการตรงออกซอยเล็กนี้ไปใช่ไหมพอถึงสามแยกปุ๊บเราเลี้ยวขวาสุดเลยโอเคปะ
โอเคกูตามมึงอะ
โอเคกูหยิบจักรยานก่อนเรามาเริ่มจากออฟฟิศเรานี่ใช่ทางออฟฟิศปะดูเหมือนจะไม่ใช่
ไม่ใช่
โอเคเราจะต้องตรงจากทางนี้แล้วเลี้ยวพอถึงนี่ปุ๊บเราเลี้ยวขวาเราต้องหา Spoon Cafe
ไหนสปูคาเฟ่
ไอ้เหี้ยนี่มะเนี่ยนี่ไงมันใช่ Spoon Cafe เหรอเอ้ยอ้าว
ถึงแล้วเหรอ อ้าวคุณ loading เลย
กูตกใจเลยกูตกใจลูกตามึงเนี่ย
You just came in
เออไม่พอใจกูด้วย
เฮ้ย
อ้าว
เราต้องจ่ายเขาเหรอจ่ายหมดตัวเลย
กูอ่ะ อ่ะกูมีกูมีเนี่ยกูมีสามสิบบาทเนี่ยเอาไว้ให้เหลือกูต่อทุนหน่อยอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้เราต้องแยกกันทำปะเนี่ย
เอาเปลี่ยนวันแล้วต้องจ่ายเหรอเออว่ะ
เราต้องแยกกันทำเนี่ยกีวีมาร์เก็ตอ่ากูกดรับเลย
เดี๋ยวกูไปรับออเดอร์กีวี
มึง มึงไปเอา กูไปเอา banana choco donut banana choco donut อยู่ใกล้ๆกีวีเลยก็คือตรงไป
ก็อยู่ที่เดียวกันเลย
สามแยกเลี้ยวซ้ายพอตรงออกไปข้างหน้าปุ๊บก็ต้องเลี้ยวซ้ายของกูแล้วก็ต้องเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาออกนี่ อ๋อโอ๊ย เหี้ยนะ
เหี้ย
ใครมาบังกูวะ เฮ้ยจักรยานกูติดไม่ใช่แค่จักรยานแล้วแม่งกูก็ติดเนี่ย
กูไปแล้วกูไปด้วยความเร็วนี่ไงร้านกีวีของมึงอ่ะมึงก็แค่ตรงออกมา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย กูติดกูติดอยู่ในบ้าน
โอ้ย
กูติดอยู่ในบ้าน
เอาเอา เอาสมหน้าช่างมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูมารั้บลูกค้าแล้ว
เอ ยกูจะรับออเดอร์บ้าง
นี่เลย left click to grab a food
กูออกไม่ได้กูรับออเดอร์เพิ่ม
เฮ้ยมึงจะรับออเดอร์เพิ่มหาผ้ามึงเหรออ่ะแล้วมึงจะทำยังไงอ่ะ
มึงก็เอาจักรยานกูออกดิ
ออกแล้วอ่ะบ้านหมายเลขสองของกีวีก็คือเรื่องมึง
เฮ้ยทำไมกูบั๊กอ่ะ ก็กูบั๊ก กูออกเข้าใหม่ก่อน
อ้าวแล้วทิ้งกูไว้คนเดียว
ออกเข้าใหม่ไงดีอ้าวเฮียมันเข้าไม่ได้มัน in game ไอ้บัว
เฮ้ยไอ้ อ้าวออกเกม
ตื่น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  โอเคเราเริ่มเลยดีกว่า
อ๋อมีมีให้อัปเกรดด้วยเหรอ
เปลี่ยนได้เลยเหรออัปเกรดอะไร
เอ้ย จี พี เอส Pack นี่สำคัญนะพ่อมึงอะไอ้เหี้ยร้อยดอล
เฮ้ยไม่ไม่ยากหนึ่งร้อยเหรอเดี๋ยวกูไปเอากาแฟเลย
อ่ะมึงไปเอากาแฟนะ
กูรับกาแฟให้
กูไปเอา ซานติโก้ช็อกโกแลตคาเฟ่ช็อกโกแลตคาเฟ่อยู่ตรง
ได้ โอ้บิน
โอเคกูจำทางได้แล้วทุกอย่างอยู่ในหัวกูแล้ว
ทุกอย่างไม่อยู่ในหัวกูเลยสักนิดเฮ้ย
ไอ้กูขับ เฮ้ยเราควรไปด้วยกันนะกูอยากรู้ว่ามึงทำเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนอ่ะคือกูกูขับมาถึงไอ้ร้านเม็ดกาแฟมึงแล้วอะแต่ว่ากูยังไม่เห็นตัวมึงเลยมึงติดอีกแล้วเออ
กูโดนชนอยู่อะกูอยู่ไหนเนี่ย
ใช่ปะ กูต้องหาร้านช็อกโกแลตอะซึ่งหาช็อกโกแลตไม่เจอนี่ไงร้านช็อกโกแลตโอ้
มึงอยู่ไหน
แล้วก็เราจะต้องไปทางนี้
กูต้องส่งที่หมายเลขไหนอะหมายเลขหนึ่งเหรอเดี๋ยวกูไปส่งเลขหนึ่งให้ไอ้เหี้ย
นี่ เออเกมมันก็ไม่ได้ยากอะไรไงกูว่าแป๊บเดียวก็เสร็จละเกมเนี้ย
สวัสดีครับ เออ เกมนี้คลิปอาจจะไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ
เออคลิปคลิปอาจจะให้ดูว่าไม่ถึงไม่นานอ่ะเพราะว่ามันเกมมันง่ายเกมมันง่ายเฮ้ย sausage พิซซ่าโอเคนี่กูต้องขับไปด้วยความเร็วเพราะว่าเรามีหนี้มีสินไง
ถ้าเราจ่ายไม่ครบเราสมมติเราได้มาสามสิบเราจ่ายแค่บาทเดียวได้ปะ
เออลองลองดูปะ
<laughs>
ลุกฮือพวกกูจะโกงพวกมึงอ่ะเข้าใจป่ะ
เออ แม่งโดนโกงแล้ว
มึงโดนกูโกงแล้ว
กูหลงทางเนี่ยออฟฟิศเราอยู่ไหนวะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นกูก็หลงทางเหมือนกันร้านนี้ป่ะพิซซ่าไม่ใช่
หลงได้ไงมึงบอกมึงจำได้หมดแล้ว
เออทุกอย่างอยู่ในหัวกู
ทำไมรถมันเยอะจังวะ
เฮ้ยกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงล้มอ่ะ
<laughs> กูชนคนหมดอะใครเดินผ่านหน้ากูกูชนหมดอะเฮ้ยทำไมมันเหมือนมันมีงานเพิ่ม
ก็มันมีงานเพิ่มตลอดล่ะ
ไงดิ้งกีวีมาร์เก็ตกูรับเลย
นี่กูต้องไปเอา sausage พิซซ่า เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะเหมือนมีตัวอะไรจะขย้ำเลยวะ
มึงให้หลังกูมาแล้ว
โอ้
กูมาไอ้เหี้ย
ตัวร้ายตัวร้าย
อยู่ดีๆก็โหกมาจากไหนก็ไม่รู้เอ้าแล้วกูจะส่งออเดอร์ยังไงเนี่ย
ช่วย ก็ลงไปส่งไงกูส่งกีวีแล้ว
อ่ะกูได้ซอสเซจแล้วกูเพิ่งได้เนี่ยไอ้เหี้ย
ไหนแล้วตัวมันไปไหนแล้ววะ
เออไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ
มันกลัวเราไง
เออ
ถ้าเราขับมอเตอร์ไซค์เอ้ยขับจะเออ
โอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับไอ้เชี่ยไล่หลังกูกูอยากรู้ว่าถ้าอยู่ในบ้านเป็นไรวะ
ไม่เป็นมันไม่เข้าบ้านเราไม่ได้เว้ย
<laughs>
<laughs> ว้าวเหี้ยตกใจหมดเลย
โดนไปไหนแล้ววะโอ้โหเหี้ยออเดอร์สามสุดปลายตรอกซอย
โอ้โห
โอ้ย กูได้ยินเสียงมันอีกแล้วอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำแพงผีคืออะไรอะโอ้ก็คือไม่ให้กูส่งเหรอ
กูรับไปรับออเดอร์ก่อน
ไม่ให้กูส่งโดยสวัสดิภาพเหรอเฮ้ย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 เหมือนจะตาย
ตายได้ไง
เหมือนมันยิ้มใส่กูอะมันอีกยิ้มกว้างใส่กูอะ
มีกำแพงผีกำแพงผีคือไม่ให้ไปเหรอ
ไม่รู้ว่ะลองเลี้ยวไปชนดิเหี้ย เอ้าไม่ใช่กูรู้แล้วว่ากำแพงผีมันเป็นไงอ่ะ
เป็นไง
ก็คือถ้ามึงโดนกำแพงผีใช่ปะมึงก็จะกลายเป็นคนดู
<laughs> ตายเลยเฮ้ยกูต้องเป็นคนจ่ายเหรอ
เป็นมึงแล้วเหรอ เป็นมึงแล้วเหรอ
กูจ่ายหนึ่งบาทพอ
เออลองดูดิ
หนึ่งบาทพอเนี่ยกูงงละ
<laughs> เอาไปแดก <laughs> โอเคไม่โอเคอะไรมึงเลยแล้วก็ไม่เป็นไรเนี่ยนะ
<laughs> เฮ้ยกูติดบั๊กอีกแล้วกูติดบั๊กอีกแล้วช่วยด้วย
เมื่อกี้กูใช้จ่ายไปฟุ่มเฟือยมากเลยเพื่อน
ซื้ออะไรมาบ้าง
โอ้เปิดเพลงได้ด้วย
มึงซื้อเหี้ยนี่มานะ
<laughs> ไม่รู้กูกดมั่วก็
<laughs>
ก็มึงบอกให้กูกดมั่วกูก็กดมั่วเลยไอ้ <laughs> เหี้ย
เฮ้ย มันใส่ได้จริงเหรอ
เฮ้ยไม่ใส่ได้จริงเฮ้ย
รับออเดอร์ให้หมดเลยออเดอร์สองคือ
นี่คืออะไรอะ
เอ็มโฟเลม เอ็มโฟเลน
trash เหรอเอา trash ไปทำอะไรอะเฮ้ยเจอ trash อีกแล้วเอ่อ
กูไม่ส่งละ
แล้วไอ้ร้านคัพเค้กกูมันอยู่ไหนวะ
แล้วครับเคสมึงอยู่สุดเลย
กูอยู่แถวๆนั้นปะ
ไปอีกมึงเลี้ยวขวาหันหลังอ่ะมึงหันหลังเออเนี่ยมึงตรงไปเลย
อ๋อต้องเลยไปอีกเหรอ
เดี๋ยวก็เจอ เออเนี่ยถึงแล้วเดินไปดิเออเดินตรงไปเลยมึงตรงไป
อ๋อนี่ไงร้าน coffee ไอ้เหี้ยแล้วร้านคัพเค้กพ่อมอ๋อมีร้านคัพเค้กอยู่เฮ้ยหรือว่ามันต้องเป็นเกมที่หนึ่งคนดูหนึ่งคนบอกวะ
แต่เออนะก็แบบบอกเส้นทางเฮ้ยแต่ถ้าเราจำได้เราจะไม่บอกเหรอวะ
แล้วกูต้องไปส่งใครวะเนี่ย
นี่อะไรอ่ะแท้หรอ
เขาพูดเดียวกันเลย <laughs> แม่งอยากพูดเหมือนกูนี่หว่า
<laughs> แล้วออเดอร์ที่สามนี่อยู่ไหนนะ
แล้วออเดอร์ที่สองนี่มันอยู่ตรงไหนวะ
ออเดอร์สองกูส่งแล้ว
ออเดอร์หนึ่งออเดอร์หนึ่ง
เร็วมากออเดอร์หนึ่งอยู่ใกล้ๆออเดอร์สอง
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ขับมาเฮ้ยผีหลอก
อ่ะ เฮ้ยมีอ้วกใส่ลุงด้วย
ดู map ไม่ได้ดู map ไม่ได้
เฮ้ยมันมีหน้ายิ้มใส่กูอ่ะ
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ กูต้องออกจากบ้านเหรอ
ไม่รู้ว่ะเมื่อกี้ตอนอยู่หนามบินกูก็โดนแบบเนี้ย
เฮ้ยกูตาย กูตาย
อ่ะกูแอบกูต้องทำไง
เดี๋ยวมันห้ามอยู่ในบ้านในบอลมันห้ามอยู่ในบ้าน
อ่ะแตก
<laughs>
<laughs> อ่ะแตกเลยอ่ะ ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงไป ไปเลย ที่เดิมเลยกูจำทางได้แล้วเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูจะขับออกไปเพื่อรับของเห็นปะมึงก็เตรียมตัวดูเตรียมตัวดูให้กูหน่อย
ไปไหน โอเค ไม่ดูกูไม่บอกมึงหรอก
ไม่บอกหาภาพมึงอะกูอยู่ถูกไหมอะเฮ้ยไอ้คนดู จี พี เอส ไอ้เหี้ย
ถูกแล้วมึงก็ถูกไอ้มึงก็รู้ไอ้เหี้ย
แล้วร้านอยู่ไหนอะ
เลี้ยวซ้ายหน่อยเลี้ยวซ้ายหน่อย
ซ้ายเหรอ
ออกมาถนนหลักหน่อย
ออกมาถนนหลักเหรอ
แล้วแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายอีก
นี่เหรอ
เลี้ยวซ้ายไม่ใช่เลี้ยวซ้ายถอยหลังกลับอ่ะมึงถอยหลังกลับได้ปะ
แยกนี้เหรอ
ไม่ใช่แยกนี้ กลับไปที่เดิมเมื่อกี้มึงเมื่อกี้มึงจะถึงอยู่แล้วกูรู้ว่ามึงถึงแล้วนะไอ้เหี้ยกูรู้ว่ามึงเข้าไปแล้วด้วย
คือมันมีสามร้านอ่ะอันเนี้ยกูอยู่ตรงนี้อ่ะ
มัน มึงตรงไปมึงตรงไป
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วบ้านอยู่ไหน
มึงมาแถวแถวไอ้นี่เลยแถวโรงงานเราแล้วมึงเลี้ยวแยกนี้เลยเนี่ยเลี้ยวแยกนี้เนี่ยมึงก็ตรงไปเลย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่เลยนะเงียบอย่างเงี้ยนะ
เออตรงเลยตรงยาว
รับอันต่อไปเลยเพื่อนก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเกมเนี่ย
ออเดอร์ที่สอง
เออ
ออเดอร์ by my r ให้รับพิซซ่า
เสียงเฮียเนี่ย
ออเดอร์ที่สาม
มึงเอาทีละออเดอร์สิไอ้เหี้ย
ออเดอร์ที่สามเป็นออเดอร์สัตว์เลี้ยงออเดอร์ที่สี่เป็นออเดอร์เค้ก <laughs> กูรับหมดเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนี่ยมึงไปรับเพชรก่อนมึงไปรับเพชรก่อน
นี่ไงเพชร
นั่นน่ะ
อ่ะ
แต่ว่ามึงก็ตรงมาเลยเนี่ยอยู่บ้านหลังเนี่ยบ้านสุดขอบเลย ไม่ใช่ทางนั้นกลับมา
ก็มึงให้กูตรงไง
ไอ้เหี้ยให้กลับมากูขอโทษที่กูลืมบอกว่ากลับมาก่อน
อ๋อโอเค เฮ้ยอันนี้เหรอออเดอร์
ใช่เหรอไม่ใช่เปล่านั่นน่ะ
นี่คืออะไรอ่ะอ๋อที่ทิ้งขยะแน่เลยแบบ
อ๋อที่ทิ้งขยะบนหัวมึงนะตอนนี้กูเห็นขยะเต็มหัวมึงเลย
กูก็เห็นขยะบนหัวมึงกันเราบ้านอยู่ไหน
มึงเลยไปไหนแล้วอยู่นี่เนี่ย
อ่าถึงแล้วค่ะ
แล้วก็ออเดอร์ที่สองใช่ไหม
เออ
เฮียที่เดิมเลยมึงจำร้านเค้กมึงอันแรกแล้วออเดอร์หนึ่งมึง
ได้ก็ต้องเลี้ยวอย่างนี้แล้วตรงไปเรื่อยๆด้วยความเร็ว
กูไปด้วยดิเฮ้ยกูเดินไม่ได้ทำไม
อ้าวติดไปตลอดกาลนะมึงไงงู
มัน bug อีกแล้ว เออ
อ่ะแล้วกูเลี้ยวมาทางร้านเค้กเลยอันไหนอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะหายอ่ะ
อ๋อเจอแล้วอ่ะกูได้มาแล้วอ้าวว่าไง
กู bug อยู่เนี่ยกูยังเห็นมึงอยู่ที่เดิมอยู่เลยไอออเดอร์ที่สองอยู่ตรงอยู่ตรงกูไม่รู้มึงอยู่ตรงไหนอะตอนเนี้ย
ก็มีลูกทีมปัญญาอ่อนชิบหายเลยเฮียเอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยก็มัน bug ไปกูเกมอะไร bug เยอะยังวะ
เฮียลูกทีมแม่งโง่ว่ะ
ด้วยกูรับออเดอร์ที่ห้าเลยกูรับออเดอร์ได้ด้วยแต่กูเดินไม่ได้นะ <laughs> กูคุมกูคุมคอมเลยกูเล่นคอมเดี๋ยว
เออเปิดเปิด Discord ดิ <laughs> ซื้อดิซื้อของดิซื้อของดิ
เออ จี พี เอส Pack ห้าร้อยเลยเหรอมัน
ห้าร้อยเลยเหรอเมื่อกี้ยังร้อยยี่สิบเก้าอยู่เลยนะ
มันมีโอกาสได้ด้วยเหรอ มันห้าร้อยหมดเลยอ๋อหรือว่ามันเป็นเพราะมันหมดแพงไงหมดแบบหมด
hard หรือเปล่าโหมด hard หรือเปล่า
hard อะช่วยด้วย <laughs> กูยังไม่หาย bug เลย
อ้าวเฮีย อ่ะหาย bug แล้วเนี่ยอ่ะ
ไม่หายกูไม่หายจอกูยังไม่หายกูยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยกูยังอยู่ในบ้านเลยตอนเนี้ย
คือคือกูเข้ามาหน้าจ่ายตังค์
กูเป็นคนจ่ายเหรอ
เออมึงเป็นคนจ่าย
<laughs> กูจ่ายไม่ได้
จ่ายไม่ได้ด้วย
กูจ่ายไม่ได้กูไม่สามารถทำอะไรได้แล้วตอนเนี้ยออกเกม
ออกเกม